สบายดีพี่นอ้องป่ปองไปบ๊ยปวยชิคุชิคนเพราะว่าสิเป็นอิปซีทั้งล่าทั้งไทยหรือทงังต่างประเทศวันนี้ก็คนมันนอกก็เอาบุญมาฝากเอาฝากบรรยากาศกันทำบุญเอาฝากพี่ฝากน้อง,งก็เป็นมือบุนเอา ลูกเขาธาตุของผูง้ใหญ่ศิลวัจจานข่ำเมาหลังจากคนในเสียไปเป็นเวลาสามปีันในลูกหลานและญาติพี่น้องก็ได้มีความสมามัคคีพร้อมเพียง,งกันทำบุญใช่าบาตรเพื่ออุทิศ่วนบุญส,ส่วนผู้ลให้ทั้งพ่อใหญ่ สิร <static. S 2> ิวัฒน์จะขั้นจะเป็นพ่อของผู้ขาีเนาะแล้วกฏะเหตุบุญนำพอไนยเสวงมาพีมาจากันกันอ่อนแล้วก็ไม่ยญ่สู่เนาะทางฝรั่งเศสนี่มาจากโจนบานหลาเน่ย ัรนยากาศนี่าหวานสข้างในใส่สวนรีมเนยากาศในการทำบุญทามดห ไคเลเะไครปุ้ยไงสิริวัฒนธรรมคนพูดเยอะถ้าชิมีพี่น้องและก็เพื่อนมิดรสายหายร่ายหนุ่งร่ายบอนไม่ว่าจะเป็นภายในบ้านเลย บ้านอื่นนอกกมะหวมอุโปโภคโมทนาแล้วก็ทำบุญใส่บาทแล้วก็มีบางท่านบด้มากอุโปโภคโมทนาโดยตนเองบด้มากหวมทำบุญโดยตนเองก็ไปฝากมาโอนมาเนาะเพราะว่าจะเป็นทั้งเล่าทั้งไทยแล้วก็ทั้งท่างประเทศเพื่อนก็โอนมา,มาหวมทำบุญนำ ข้าพเจ้าในมื่อนี้นกขอขอมุกขอบใจนกได้ให้บุญท้งลายที่มะหอมทำบุญนำข้าวเจ้าข้าวคอยอยู่ดีไม่แห้งเลยคนเก็บอย่าได้คไขายยามีขอยลำลำเรื่อยๆบ๊ว่ชุบชุบคนน nghe gọi thêm một lần nữa ก็นอนไม่ก่งเลยต้องมาใช้บ้านเรานี่จะเป็นไม่ไงมาลำตะพีเฮาเพื่อนขมา่วมทั้บุญนำโอ้อนุโมทนาสาธุบุญนำไปหอดไปเที่ยว ดวงวิญญาณทั้งปัญญาจนทรักจับเอาส่วนบนส่วนสวนดวงวิญญาณของปัญยเสวงดวงวิญญาณของปญญาจันร์อ่อนเระดวงวิญญาณของปัเญสูงหักจับเอาทุกถูกทุกคนจากถูกให้สุสุดตรงนี้นไป

เขาเพิ่มบรรยากาศทางในสิ่ประดิษฐในมัสยิดกันอยู่สิมี ไม่ใหญ่ฮะนั่งเป็นแถวนี่ก็เป็นพญายวนพญายังอำนาจพาทางลูกลานเมื่อวันนี้การทำขิปกาสิบเบิร์ตคนนี้นอกพี่น้องเนาะกับสองคนบนนอกเขบโบนี่โบมี่ยังเนาะขอขอบุกบใจบรรดาอิปีและพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาหวมทำบนนุญเนาะ ที่อหอมทาบุญน,นำพวกหกขว้วขวกขาพระเจ้าใน,นมนนนนอออือนี้เนาะโอ้ยเซ่ขอโอ้ยเซ่พ่อนายุดีไม่แห้งคนเก็บยาได้ค่าขไข่จะมีคนสุกสุมับบนหมาน